สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ เรื่องราวนี้ครับเพจดังเพจหนึ่งออกมาแฉครับดาราสายมูเตลูคนหนึ่งนะครับ ไปขึ้นไปสักการะขึ้นไปเที่ยวถ้ำนาคา แน่นอนว่าพักหลังนี้ถ้ำนาคาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สุดฮิตนะครับศิลปินดาราเซเลบแห่ขึ้นไปกราบไหว้กันตามเทรนด์นะครับตามความเชื่อนะครับตามความนิยม popular มากสถานที่แห่งนี้นะครับล่าสุดมันมีเพจหนึ่งเพจดังออกมาแฉว่าดาราที่เขาเรียกกันว่าดาราหอยทากนะครับ ดาราหอยทากคนนี้เนี่ยขึ้นไปครับขึ้นไปบนถ้ำนาคาปรากฏว่าไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับเนี่ยครับแหกกฎระเบียบของถ้ำนาคาทำตัว VIP ครับทำเอาชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นรวมไปถึงคนที่ต่อคิวขึ้นไปสักการะเนี่ยรุมสาปส่งเลยครับก็บอกเนี่ยครับ เพจ Facebook See True ครับเขาออกมาเผยแพร่เรื่องราวนี้ครับเขาบอกว่าพร้อมให้คำใบ้ถึงดาราคนนี้ว่าดาราหอยทากนะครับซึ่งคนคนนี้เนี่ยชอบตระเวนทำบุญไปทั่วครับไปทำแต่ละทีเนี่ยก็ทุ่มเงินมากมายซะด้วยครับตรงไหนว่าดีตรงไหนว่าดังตรงไหนว่าเด็ดนี่ครับดาราท่านนี้เนี่ยก็จะไปกราบงามๆและล่าสุดครับดาราหอยทากคนนี้เนี่ย ไม่ได้ไปคนเดียวครับนำชาวคณะนะครับขึ้นไปบนถ้ำ ปีนถ้ำเพื่อความปังนะครับชาวบ้านเนี่ยด่ากันเหลวแหลกด่ากันยับเลยครับสวดกันยับนะครับแสดงถึงความเป็น VIP ครับใครไปที่ถ้ำวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารู้ดีเลยเพราะมันเริ่มตั้งแต่ตีนเขามีการทำพิธีบวงสรวงใหญ่โตมากนะครับจัดเต็มเครื่องเสียงดนตรีกระหึ่มราวกับจะเปิดคอนเสิร์ตให้เทวดาครับก็บอก จากนั้นเนี่ยมีการนำคณะทัวร์คณะบุญเนี่ยขึ้นเขาขึ้นถ้ำนะครับโดยมีไกด์นำไปมูเตลูเลยครับเมื่อไปถึงบริเวณจุดต่างๆเนี่ยดาราหอยทากและคณะท่านนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการ ตั้งใจนะครับตั้งจิตอธิษฐานกันทีละคนเลยซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเพราะปกติเนี่ยเขาจะอธิษฐานกันทีละคนอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าคณะดาราหอยทากใช้เวลานานมากครับไม่เห็นใจคณะอื่นที่เขาต่อคิวเข้ากันอยู่ต่อคิวจะขึ้นเขากันอยู่เลยทั้งที่มีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อแก่ผู้อื่นเป็นการแสดงถึงจิตใจและมารยาทที่ดีงามนี่ครับก็บอกอย่างนี้นะครับผลของการเอิงเอยของดาราและก็ and the แก๊งดาราหอยทากนะครับทำให้คณะอื่นๆเขาบอกว่าต้องรอคิวกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยครับเท่านั้นไม่พอครับดาราหอยทาก and the แก๊งเนี่ยนำสิ่งของขึ้นไปไหว้ ซึ่งเป็นกฎระเบียบข้อห้ามของถ้ำนาคาเขาครับจะเป็นการสร้างภาระให้กับเจ้าหน้าที่เพราะต้องมาเก็บของเหล่านี้ ปรากฏว่าของเรานั้นมันจะบังเอิญปลิวไปกระจายไปก็จะเป็นการสร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่าไปอีกนี่ครับเขาบอก และเรื่องราวที่หนักสุดก็บอกเห็นจะเป็นไฮไลท์ของการมูเตลูของคณะดาราหอยทากคณะนี้ครับ คือนำเอากระเป๋าเงินครับสิ่งของต่างๆเนี่ยขึ้นไปอธิษฐานจิตครับ โดยปกติเนี่ยจะมีการต่อคิวอธิษฐานทีละคนเป็นหมู่คณะนะครับ แต่มีกฎก็คือห้ามนำเอาสิ่งของเนี่ยไปวางไว้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเขาบอก แต่คณะดาราคณะนี้ครับแหกกฎครับ เอากระเป๋าเงิน มือถือไปวางในสิ่งที่ต้องห้ามนะครับ และไกด์เขาห้ามก็ไม่ฟังด้วยครับ หันมาว่าไกด์นะครับ จะรีบทำเสร็จอย่าทำให้เสียเวลา นี่ครับเขาบอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำเอาไกด์เนี่ยจ่อยไปเลยครับเขาบอกนี่ครับขณะที่คณะอื่นๆเนี่ยก็อดทนมานานเริ่มทนไม่ไหวโวยวายกันเสียงดังครับ ดาราแก๊งนี้เนี่ยเขาก็หันควับไปบอกว่าขอให้เงียบๆหน่อยเขาจะทำพิธี ทุกคนก็อดทนจนถึงที่สุดเพราะว่าถือว่ามาทำบุญครับ ผลของการขอพรอันยาวนานของคณะดาราแก๊งนี้ครับทำให้คณะอื่นๆที่เขาต่อคิวเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปขอพรอธิษฐานจิตได้เหมือนคณะดาราหอยทากแก๊งนี้นะครับ เพราะว่าเวลามันจำกัดและเริ่มมืดค่ำแล้ว และมีอีกหลายคิวหลายคณะที่เขาต่อคิวยาวเหยียดกัน ส่งผลให้ผู้ที่มาขอพรต่อจากคณะดาราแก๊งนี้เนี่ยต้องขอพรข้างนอกครับ และรวมกระเป๋าเงินมาอธิษฐานร่วมจิต แถมต้องเดินลงจากถ้ำท่ามกลางความมืดกันด้วย ต้องควักไฟฉายมาส่องตามทาง เจ้าหน้าที่ด้านล่างก็ขึ้นมาตามครับ บอกว่ามืดแล้วเดือดร้อนชาวบ้านกันไปทั่วเรื่องนี้ครับเนี่ยครับส่วนบรรดาคณะดาราหอยทาก VIP เนี่ยก็ลงถ้ำไปดินเนอร์กันเขาบอกนะครับเขาบอกอีกเพิ่มเติมว่าได้ข่าวว่าคณะทริปนี้เนี่ยให้เงินค่าไกด์เนี่ยหลักหมื่นครับเรื่องนี้เนี่ยเท็จจริงประการใดเขาบอกว่าคนที่ไปถ้ำในวันนั้นเนี่ยรู้ดีกันทุกคนครับและเข้าใจดีถึงที่มาของคำว่าดาราหอยทาก ทุกคนเกิดมาเขาบอกว่าอยากจะมีอยากได้อยากรวยกันนั้นแหละ แต่ควรให้มันพอเหมาะพอดีสองมือพนมปากพร่ำขอพร แต่ไม่มีน้ำใจให้กับผู้อื่น แถมยังแหกกฎแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเทวดาไม่โง่ นี่ครับเขาบอกมาดาราหอยทากคือใคร ใครรู้ช่วยบอกผมเลยผมไม่รู้จริงๆนะครับและใครเพิ่งไปมานะครับ ดาราคนไหนลองมาเปิดวาร์ปกันดูครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ